คุณเคยคิดไหมว่าคณะของมหาวิทยาลัยมหาสารคามมีกี่คณะ เรามาทำความรู้จักแต่ละคณะกันเถอะค่ะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะนี้เน้นการเรียนด้านภาษา วรรณกรรม ประวัติศาสตร์ และสังคมศาสตร์ เหมาะกับคนที่ชอบภาษา การสื่อสาร ประวัติศาสตร์ และเข้าใจผู้คน คณะศึกษาศาสตร์ มุ่งผลิตครูมืออาชีพ มีเครือข่ายโรงเรียนฝึกสอนกว้างขวาง สำหรับคนที่ชอบการสอน อยากเป็นครู และพัฒนาคนรุ่นใหม่ คณะการบัญชีและการจัดการ เหมาะสำหรับคนสนใจธุรกิจ บัญชี การตลาด และการเงิน คณะนิติศาสตร์ เรียนรู้กฎหมายทุกแขนง เหมาะสำหรับคนที่รักความยุติธรรม ชอบกฎหมาย และการใช้เหตุผล คณะรัฐประศาสนศาสตร์ เน้นการบริหารงานภาครัฐ และการพัฒนาชุมชน เหมาะกับคนที่อยากทำงานด้านการบริหารภาครัฐและพัฒนาสังคม ศิลปกรรมศาสตร์และวัฒนธรรมศาสตร์ คณะเฉพาะทางวัฒนธรรมแรกๆของไทย สำหรับคนที่ชอบงานศิลปะ วัฒนธรรม และประเพณี คณะการท่องเที่ยวและการโรงแรม เน้นการเรียนการสอนด้านบริการ การท่องเที่ยว และการโรงแรม เหมาะกับคนที่ชอบท่องเที่ยว บริการ และงานด้านการโรงแรม คณะวิทยาศาสตร์ เป็นรากฐานขององค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สำหรับคนที่ชอบการทดลอง คิดวิเคราะห์ และวิทยาศาสตร์พื้นฐาน คณะวิศวกรรมศาสตร์ เน้นการออกแบบและสร้างนวัตกรรมทางวิศวกรรม เหมาะกับคนที่ชอบการออกแบบ สร้างสิ่งใหม่ และใช้เหตุผลเชิงเทคนิค คณะเทคโนโลยี โดดเด่นด้านเกษตรกร และวิทยาศาสตร์อาหาร สำหรับคนที่สนใจการเกษตร อาหาร และนวัตกรรมด้านวิทย์ประยุกต์ คณะวิทยาการสารสนเทศ เหมาะสำหรับผู้คนที่สนใจไอที ดิจิทัล และ Data Science เหมาะกับคนที่ชอบคอมพิวเตอร์ ดิจิทัล โปรแกรม และระบบข้อมูล คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ มุ่งเน้นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและการจัดการทรัพยากร สำหรับคนที่รักธรรมชาติ สนใจสิ่งแวดล้อมและการจัดการทรัพยากร คณะแพทยศาสตร์ ผลิตแพทย์และนักวิจัยทางการแพทย์ เหมาะกับคนที่อยากเป็นหมอและการดูแลรักษาผู้ป่วย คณะพยาบาลศาสตร์ เน้นการฝึกปฏิบัติจริงกับโรงพยาบาลเครือข่าย สำหรับคนที่อยากช่วยเหลือ ดูแลผู้คน และทำงานใกล้ชิดผู้ป่วย สาธารณสุขศาสตร์ เรียนรู้การดูแลสุขภาพชุมชนและอนามัย เหมาะกับคนที่สนใจสุขภาพ การป้องกันโรค และการอนามัย คณะเภสัชศาสตร์ สำหรับคนที่สนใจยา สมุนไพร และการดูแลสุขภาพด้วยเภสัชกรรม คณะสัตวแพทยศาสตร์ ผลิตสัตวแพทย์มืออาชีพ เหมาะกับคนที่รักสัตว์ อยากดูแลสุขภาพสัตว์ และการปศุสัตว์